อ่ะสวัสดีครับแอดแมวนะฮะ วันนี้เราจะพามาหา fire proof plastic กับ refine part กันนะครับอ่ะแอดแมวไอ้ fire proof plastic กับ refine part มันอยู่แถวไหน มันอยู่ในเมืองที่เป็นเลเวลประมาณสัก ยี่สิบบวกบวกๆครับ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบบวกบวกๆอ่ะ ขอแค่เป็น ยี่สิบ บวกก็คือได้นะฮะ เมืองที่เป็นระดับเลเวล ยี่สิบ บวก น้องจำได้ไหมสมัยก่อนที่เราเล่นอยู่เซิร์ฟเมนิบัสกับ Evolution Core นะฮะ ไอเซิร์ฟไอเซิร์ฟเก่าอ่ะ อืม ถามว่าเราได้ fire proof plastic กับ refine part ที่เมืองไหนครับ เมืองเลเวล ยี่สิบ บวกถูกไหมฮะ เป็นเมืองของพวกแมงมุม เมืองเมืองของบอสแมงมุมจำได้ใช่ปะเพราะงั้นถ้าเราอยากได้ fire proof plastic กับ refine part เพราะงั้นเราต้องไปเมืองเลเวล ยี่สิบ บวกครับ อ่าฮะ แล้วเมืองเลเวล ยี่สิบ บวกดูยังไงครับพี่ ดูที่ตรงนี้เวลอะไร เวลหนึ่ง นี่ อันนี้เวลอะไรยี่สิบสามโอเค ผมเจอเป้าหมายแล้ว ผมก็เลยมาที่เมืองที่มีเลเวลมอนเลเวลเมืองประมาณสักยี่สิบสามอ่า ผมมาละ เมืองเวลสิบแปดก็มีโอกาสได้นะสิบแปดมีโอกาสได้ อืมแต่ว่าผมเอาการันตีไง ผมอยากได้ยี่สิบสาม อืมเอาการันตีว่าแม่งต้องได้แน่ๆแหละ fire proof plastic กับ refine part แม่งต้องได้ เมืองนี้มันต้องมีดิวะนึกออกนะก็ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะได้จริงหรือเปล่า